สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย
โอ
เย็นเอาผ้าปิดคอหน่อยนะคะ
้
วันนี้เรามาสัมภาษณ์ยายปองกันหน่อย
ตายหัวมันไอ้นี่เหมือนต้นไอ้นี่เลยขาวอยู่เนี่ย
ดอกเรา ดอกเราอื
ดอกมันขาวอยู่นะไม่หันมาแหมเลย
ม มาสัมภาษณ์หน่อยสิวันนี้มีโอกาสได้ออกมาข้างนอกนะคะยายเต็มตัวเนาะเออแม่ไม้เต็มตัวมาหนึ่งปี
อืม
กินเงินเดือนแม่ไม้ นะ ได้ข่าวว่าเงินเดือนขึ้นมาให้น้องกู้หน่อยดิ
เงินขึ้นเงินเดือนขึ้น
กู้หน่อยดิ <laughs> เป็นยังไงบ้างชีวิตช่วง หนึ่งปีผ่านมาโดยไม่มีผัวความยากมีอะไรบ้าง
อ่ามันมันมีหลายด้านนะ
อ่า
อ่าด้านภายนอกก็คือ ด้านในบ้านเนี่ย
อ่า
โคตรลำบากเลย
อือฮะเพราะเขาดูแลทุกอย่าง
อืม เออใช่เห็นนะ
แต่ก่อนน้ำบน เพราะเขาไม่อยู่
ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างจะตามผัวไป
อ่า
เออจริง
มันเริ่มพังตามไปอย่างนั้น
มันเริ่มพังตามไปโอ้ย
อุ้ยอันนี้พูดคำแบบเนี้ยเหมือนยายที่บ้านเลยอะโวคาโดอะโวคาโดตั้งแต่ตาตาย
มัน
ไม่ได้ขอตาไว้บอกไม่ติดลูกอีกเลย มันตามไป
เออ มันตามมาจริงๆนะเครื่องทำน้ำร้อนไฟ
เอาจริงเหรอ เริ่มพัง
เครื่องทำความร้อนต้องเปลี่ยนใหม่
เอ้ย
ไฟช็อต เป็นจุดๆก็ต้องเรียกมาดู
อ่า
คาราดลงรถก็ดันเปิดปิดไม่ได้ก็ต้องเอาช่างมาดูคือ <laughs> นะ
ถามว่าจิตจะจำแบบเนี้ย มันแต่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้รับผิดชอบเองไง
ใช่จริง
ก็เลยไม่รู้สึกไงอืม
ตอนผัวอยู่
อือหือ
ป้าไฟไม่ติด นะป้าน้ำไม่ร้อน
อ่า
ป้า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 
อ่า
ตอนผัวไม่อยู่แล้ว อยู่กับแม่
ลูกก็พึ่งไม่ได้ <laughs> กรรมตามทัน
คือจริงๆแล้ว ต้องเรียกว่าอยากจะร้องไห้อะ
อ่าฮะ
เวลาที่เรา
เจอปัญหาที่เราไม่เคยได้รับผิดชอบแต่ก่อนมีผัว
ใช่แล้วเราเราจะโทรไปหาช่างหรือบอกไปตามใครเนี่ย
ภาษาเรา
เราไม่ได้โง่นะ
อ่าฮะ
เขาพูดมาเนี่ยฉันฟังได้แต่ฉันพูดไปมันฟังไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง ฝรั่งมันโง่กว่าเรา
เออเพราะฉะนั้นโอ้โหมันยากมากกันที่เราจะเอาช่างมาไฟฉันเสียจุดไหนมันเป็นยังไงโอ้เราอธิบายก็ยาก
เออใช่ อันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยเหมือนกันเพราะว่า
เออ ภาษาเราไม่ได้ perfect
ใช่ใช่ ไปละไปละ
นี่สองปีแล้วที่เอา จะทำบ้านต่อเติมบ้าน
อันนี้เดินเรื่องตั้งแต่ก่อน
ก่อนผัวจะ
ก่อนผัวตุยอืม
ไปอีก แฟนเพิ่งจะมา เธอจะเอาแบบนั้นเธอจะเอายังไงโอ้โห เหมือนกับขนาดภาษาไทยเองเราอธิบายกับช่างเนี่ยเรายังอธิบายยากนะ
อ่าฮะ
ว่า
อ่าฮะ
แล้วภาษาที่เนี่ย
อือหือ
มันอธิบายง่ายเหรอ เออมึงก็ทำแค่มันเป็นงั้นเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวกูเอ่อ
อือหือ
ตกแต่งเอง
อ่า อ่ะแต่งแค่โครงให้ก็คือว่าสร้างโครงให้
ใช่ เพราะเขาจะต้องการรู้เดี๋ยวนั้น
ข้างใน
แล้วเราเรายังไม่ได้ plan
เพราะจริงๆเรามาพูดต่อไม่ได้นะเพราะเหมือนเขาจะคิดเงินไง
ไม่ได้เลย
การทำอะไรเห็นไหมเหมือนกับห้องใต้หลังคาค่อยอ่ะ
อืม
เขาเคลียร์แค่นั้นจบเห็นป่ะเพราะฉะนั้นต้องคือเขาเหมารวมเสร็จแล้วพอเขาเสร็จเดี๋ยวเขาออกเลยนะเราจะมาขอต่อยอดไม่ได้
น่ะ อืม ใช่ ไม่เป็นไร เราก็บอกไม่เป็นไร
อืมอืม
แล้วเอ่อโคตรคิดถึงผัวเลย
โอ้ยรักที่สุดหลังจากเขาไม่อยู่
โคตรบอก <chuckles> จริงๆ บอกว่าเรา เรา
ถึงจะทะเลาะกันมันก็นะเขาเป็นหลักให้เราไง
โอ้ อืม
เอาง่ายๆคือผัวเนี่ยยังไงก็เป็นหลักให้เรานะฮะ
ขุดดีเริ่มขุดให้ใช่ปะถึงเขาจะไม่ไหวขนาดแก่เขาขุดได้ปักสองปักเขาก็ยังหยุดนั่งพักเขาก็ยังขุดให้เราก็ทำไปด้วยด้วยการ
อืม ฮะ อ่า อ่า
ถึงว่าปีหลังนี่เขาแต่เหมือนกับเขาเริ่ม
ก็ยังช่วยอืมอืม
เหมือนเขาเริ่มอาจจะเริ่มทำเลยนะเพราะวันเวลาเราไม่รู้หรอกเวลาไหนที่จะเริ่มที่เนี่ย
อือหือ เนี่ย
เริ่มขุดดินได้แล้วเริ่มกลับหน้าดินเริ่มปลูกเริ่มอะไรเพราะว่าเราอยู่มาตั้งนานปลูกเกือบทุกปีแต่ไม่เคยจำ ไม่เคยจำและเนี่ยยิ่งมาอย่างเงี้ยเนี่ย
อือฮึ แล้วปีนี้จะเป็นสวนผักไหมเนี่ย
เอ้ยเป็นป่าผัก
เป็นป่าสนาม
ผักผักธรรมชาติผักธรรมชาติมีแม้กระทั่งยอดตำแย
เอ๊ะ เออนะคะ
ด้านเอ่อ ด้านคุณภาพชีวิตเอ่อด้านด้านค่าใช้จ่าย
อ่า
ไม่หนักหนา เบา เบาเพราะว่าเงินเข้ามือเราเอง
แล้ว
เราเราใช้มากใช้น้อย
เซฟอยู่แล้วอือหือ
อ่าเรา เรารู้ไงเงินเราพร่องมากพร่องน้อย
เดี๋ยวตั้งแต่ฝรั่งเสียไปนี่ได้เสียภาษีหรือยัง
อย่าง
แต่ว่าได้เสียภาษีไอ้ส่วนที่รับสมบัติเท่านั้นตอนนั้นอืม
ปีนี้ยัง ใช่
อันนั้นก้อนใหญ่เนาะ
เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นปีที่สองปีที่สองเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะได้
อันนี้ภาษีชีวิตประจำปียังยังไม่มานะคะ
เออ ใช่
อ่าฮะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยอืมมันจะมาราวๆปลายปีอ่ะของอันเนี้ยปีที่สองไงปีปีที่สองเราถึง
อ่าเอานู่นนะคะแม่ลูกอ่อน
มันกินอะไรอ่ะกิน
กินไม้
เอามันกินไปมั่งเถอะ
วิตามิน
อืม
โอ้ยายเคี้ยวไม่ออกยายแกวกหน่อยสิ
แอะก่อนแอะแอะ
อืม
เดี๋ยวมันกัดนิ้วหนู
โอ้โหยอมให้ลูกไม่ยอมให้ลูกกัดนิ้วตัวเองให้ยอมให้ลูกกัดนิ้วแม่นะ
โอ้โหมันกัดเจ็บมาก
เออ
กัดสุดขีดเลยอ่ะ
ลูกยายใช่ไหม
เอาน้ำให้กินหน่อย
ปากแล้ว
เออนะคะแม่ลูกอ่อน
เอาน้ำให้กินหน่อย อืม
แต่เขาเก่งมากไอ้พลอยพลอยท้องนี่บอกเลยว่าไอ้พลอยเก่งมาก
ท้องไม่ท้องนี้งอแงด้านอารมณ์นิดหน่อย
ไม่มี อ่า
แต่ด้านแข็งแรงแข็งแรงกว่านะฮะ
สุขภาพอืม วิทย์
ไม่วีดเดี๋ยวไป
คุณภาพชีวิตตั้งแต่ไม่มีผัวแม่เป็นเสาหลักให้ลูกหรือว่าลูกเป็นเสาหลักให้แม่
เอ่ออยากจะแนะนำเลยนะเราอย่าเป็นเสาหลักให้ลูกเลย พยายาม
ให้เขายืน
ดันให้เขาเป็นหลัก
อ่า
เพราะการเลี้ยงลูกสมัยใหม่ทำอะไรไม่ค่อยเป็น
อ่า เจ้าเลี้ยงมาเองโทษใครอะ
จริง
ว่าค่อยโหดนี่เจ้านี่ใจดีที่สุดอะ
ดีแล้ว คือ
<laughs>
เรารักเขามากเราเลี้ยง
ลูกคนเดียวลูกคนเดียว
ใช่ เราเลี้ยงเขาแบบไม่ ไม่ให้ลำบากอะ
อืม
แล้วเขา เขายืนยาก ปัจจุบันนี้พี่จะโยนภาระด้านความรับผิดชอบในชีวิต
ความ อันนี้ถูก
ช่วย ช่วยเรื่องลูกก็จริง ช่วยเรื่องหลานแต่ว่าด้านความรับผิดชอบในชีวิต
อ่า เงิน
พี่จะพยายาม
ให้เขาเป็นคนรับผิดชอบถูกทำถูกแล้ว
ทิ้งให้เขา เหลือแต่ภาษีบ้านที่พี่จะต้องจ่าย
อ่า
อ่าค่าน้ำค่าไฟจ่ายไปลูก และลูกจะรู้ว่าใช้มากใช้น้อย
ถูก แล้วทีนี้ก็หนักอยู่ที่เขาเพราะลูกเขา
อ่า อืม
หลานเขาเพราะเจ้าเหลือตัวคนเดียวอือหือ
ใช่
แล้วแถมเขาโชคดีนะพลอยอ่ะเขาโชคดีนะคะมีแม่เลี้ยงหลานให้ อืมแต่
ธรรมดาฝรั่งเนี่ยจะไม่ช่วยนะ ลูกเนี่ยไม่ได้มารับเลี้ยงแบบนี้
ถูก
เพียงแต่ว่าเขาเรียกรับฝาก
ใช่ ใช่ เป็นชั่วคราว
รับฝากบางเวลา
ยายจ๋าสไตล์ฝรั่งนะ หลานเอาเป็นครั้งคราวไม่ใช่อะไรตัวเองไม่ไหว
อ่า อันนี้เจ้านายเก่าเก่าตามบ้านเนี่ยเขาจะบอกเขาเป็นฝรั่งเนาะ
อืม
เธอทำไมหยุดงานแล้วเนี่ยยังไม่หกสิบ
อ่า
เลี้ยงหลานแล้วเราบอกจะเลี้ยงหลาน โอ้ยก็เดี๋ยวก็เอาไปโรงเรียน ที่รับฝากเด็กใช่ป่ะ
อ่า
สามเดือนเขาก็ไปกันแล้ว
อ่าฮะ อย่าอย่าอย่า
บอกไม่เป็นไรหรอก
อือหือ
ฉันก็ เอ่อ เลี้ยงเอง
อ่า
นะ เดี๋ยวนะฉันก็เอาตังค์ลูกฉันนั่นแหละ
อืม
ฉันได้จากการทำงาน เหนื่อยนะ
อือหือ
นะ ห่วงหลานอีก อยู่ที่เลี้ยงเด็กอะ เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวอดอยาก เดี๋ยวโดน ไม่มีใครสนใจ คือพี่ พี่จินตนาการพี่ไปเอง
อือหือ
พี่ก็เลยเลี้ยงเอง
แล้วก็ความฝันอยากเลี้ยงหลานแกเลี้ยงจริง อันนี้ยอมรับเลยนะฮะ
โอ้ก็เนาะ
อือฮึแล้วก็เป็นวิกฤตโอกาสเอาตรงๆ
เราตั้งหลัก
ถ้ามดว่า โอป้าไม่ป่วย เจ้าอาจจะไม่หยุดก็ได้ พอดีมันเป็นช่วงต่อจังหวะไง
ใช่ใช่ มันต้องเลี้ยงผัวก่อนที่จะเลี้ยงหลานต้องเลี้ยงผัวก่อน
เออ มันเป็นช่วงต่อจังหวะผัวป่วยแล้วต้องวางงานทุกอย่างเพื่อดูแลผัว ไอ้เต็มเต็มโดยหยุดงานนี่กี่ปี
เข้าปีที่สอง
สองปีนะคะที่หนักๆโดยที่หนีเขาไม่ได้เลยเนี่ย ของสำหรับสามี
ใช่ อันนั้นเลี้ยงผัวก่อน
นะฮะ อ่า แล้วทีนี้งานก็ละมาตั้งแต่นู่น จะเหมาะเจาะเตลิดไปหลานเลยนะคะ
ใช่ มันตอนนั้นมันทิ้งไม่ได้อยู่สองบ้านมั้งที่เขาแบบเขาไม่มีใครก็เลยทำตื้อๆมา
อ่า
แต่ เอ่อ พอ พอหยุดซะแล้วเนี่ย มันเป็นการที่ทำให้เราเหมือน มันขี้เกียจอะ เหมือนเราเคยทำงานทำงานแล้วเรา
เนิบไปเลย
เอ้ย กูพักผ่อน แต่พักอาทิตย์นึงพักเดือนนึงหรืออะไรอะ เขาเรียกเหมือนเราพักอะ เราพักจริงๆนะ
อ่าอ่า
มันไม่อยากทำอะไร
เนิบเลยเหมือนค่อยตอนนี้ไง
เอออันนี้แล้วเรา
จะไปไหวไหม
เราพักมันนานไปหน่อย
สองปีแล้วนะ <laughs> แต่ในสิ่งงานไม่ได้ท้อแต่พอเพียงแค่เราทำอะไรหนักๆเรารู้ตัวเราแล้วเราไปไม่ได้
จริง มันมันจน
ค่อยเนี่ย
จนกระทั่งแบบบางครั้งอยู่สบายมากเกินไป
เออ เออเหรอ
รู้สึกตัวว่า พูดกับตัวเองว่า ทำไมชีวิตกูมันไม่มีค่าเลยวะ คือมันไม่ต้องทำอะไรก็ได้
อุ้ย
ไม่มีใครมาบังคับ จะนอนจะอะไรบ้านไม่มีใครบังบ่นว่ารกหรืออะไร คือผัวไม่อยู่แล้วใช่ปะ
อ่า
เราก็พักผ่อน พักแต่พักมันพักนานไปหน่อย มันก็เลยหลาย
โน ไอ้ตั้งแต่เลี้ยงหลานมานี่ปีกว่านี่ไม่เรียกว่าพักนะโอ้โหหย่องทั้งวัน
พักเรื่องงานไง
อ่าแต่พูดเรื่องงานน่ะนะวันเด็ก
เพราะ ใช่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ต้องอาทิตย์ละครั้งสองครั้งการทำความสะอาดใช่ป่ะ
ๆแม่ลูกอ่อนนะคะ
แต่ผ้าก็ยังทำเหมือนเดิมฝ้าบ้านก็ยังฝาดเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่จำเขาเรียกอะไรเราไม่ต้อง fix ว่าจะต้องเอาวันนี้ต้องทำบ้าน
อืมอืมอืม
ทำความสะอาดบ้านแล้วเนี่ยกูนึกอยากทำกูก็ทำ
อืม
ขี้เกียจกูก็นั่งดูโทรศัพท์อ่ะมัน
บ้านเราอะ
เขาเรียกเนี่ยเรียกสำหรับพี่เรียกว่าพักผ่อนคือไม่มีใครมากฎเกณฑ์ต้องว่าเออถึงเวลา
อืมอืมอืมจริงจริงเหมือนค่อยไง
ใช่ไหม
relax บางทีเดี๋ยวนี้อาแต่ก่อนเนี่ยอากินอาหารเย็นบางทีค่อยทำเสร็จไหมอ่าลูกเต้ากินวันพุธเนี่ยเอาวันพุธกับวันพฤวันพุธกับอาทิตย์
อืม
ฝรั่งจะทำกินเอง
อืม
ถ้ายายจ๋าอารมณ์ดียายจ๋าหลังจากเขากินเราก็จะเข้าไปล้างครัวเก็บเกลี้ยง เดี๋ยวนี้ปล่อยแช่ไว้ยันเช้าค่อยตื่นมาเคลียร์ทีเดียวแล้วแต่อารมณ์ฉัน
ใช่ไหม ใช่มันมันแบบ
ฝรั่งก็เริ่มชินแล้วนะ
มันเป็นการที่
เออ อืม
ไม่ดีนะ
มันมันไม่ดีจริงๆบางที
มันไม่ดี บอกได้เลยว่าไม่ดี
บางทีเหมือนเรามองเออเวลาเริ่มมากแต่เรากลับการทิ้งงาน
เคยตัว ทิ้ง
เหมือนเสื้อผ้าไม่รีดกองอยู่ในตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ของพี่นะ เก็บใส่ตะกร้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพับ
เออ
รีบเนี่ยโอ้โหนานมาก
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพับพับหาผ่านไปอาทิตย์นึงแล้วอ้าวตะกร้ากูยังไม่ได้พับเลยมาใหม่อีกแล้ว
อ่าฮะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
แล้วแล้วแผนตอนเนี้ยอ่ะนะชีวิตเลี้ยงหลานนะคนที่สองกำลังมา
อือหือ
แล้วดูแลสุขภาพตัวเองยังไงเอาไปต่อ อี พี สองนะคะเอามามาสัมภาษณ์กันตอนนี้สัมภาษณ์คนโสดเนาะโอ้ยอย่าจ๋าใส่มือจับพี่น้องขาโอ้ยไม่ได้เอาขามา
เมื่อยหลาย
เนาะ